I don't know who's Marco. I just hit this lotto. I'm building up my cargo, and I know.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆของครูทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์กับคุณครูกี้ เราจะพบกันทุกวันพุธเวลา 9 นาฬิกาตรงนะคะสำหรับวันนี้เป็นสัปดาห์ที่ 15 แล้วนะคะ เด็กๆที่เราได้มาเรียนออนไลน์กันในชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์สำหรับวันนี้อีกเช่นเคยนะคะ คุณครูอยากจะให้เด็กๆเนี่ยดูคลิปวิดีโอนี้จนจบเลย ไม่ว่าจะเป็นกลางคลิปหรือท้ายคลิปนะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมีใบงาน แล้วก็มีแบบการทดลองให้เด็กๆดูด้วย ถ้าสมมุติเด็กๆไม่ได้ดูคลิปนี้นะคะ เด็กๆอาจจะไม่สามารถทำการบ้านหรือไม่สามารถทำใบงานได้ดังนั้น คุณครูอยากจะให้เด็กๆดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันเลยค่ะ เดินทางมาถึงบทที่ 3 แล้วนะคะ เด็กๆ อีกหนึ่งบทเท่านั้นเราก็จะจบในคลาสวิชาวิทยาศาสตร์ แต่เราก็ยังจะมีการทบทวนอยู่นะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ เรื่องการเปลี่ยนแปลงของสารในชีวิตประจำวัน เอ๊ะสารในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้างนะ ในวันนี้นะคะเด็กๆ เราจะขึ้นเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้และผันกลับไม่ได้ค่ะคุกกี้มีคลิปวิดีโอมาให้เด็กๆได้ดูกัน เด็กๆดูแล้วสังเกตนะคะว่าในคลิปวิดีโอนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง
Looking good enough to eat. Coldest with the kiss, so he call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice be. Looks so good, yeah, looks so sweet. Baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream. You could
จากที่เราได้ศึกษาในวิดีโอนะคะ จะทำให้เราเนี่ยทราบว่า และไอศครีมนั้นน่ะถูกวางทิ้งไว้จนละลาย หรือมีการเปลี่ยนสถานะถูกต้องไหมคะ ซึ่งในชีวิตประจำวันเด็กๆ ต้องเคยได้ทานไอศครีมอยู่แล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเด็กๆก็พอจะทราบว่า เมื่อไอศครีมเนี่ยถูกวางทิ้งไว้ในอุณหภูมิปกติที่ไม่ได้อยู่ในตู้เย็น มันก็จะทำให้ไอศครีมนั้นละลาย แล้วเราก็จะแก้ปัญหาโดยการนำไอศครีมที่ละลายนั้นนะคะ ไปแช่ตู้เย็นหรือแช่ช่องฟรีซถูกต้องไหมคะเด็กๆ ซึ่งเมื่อเรานำไอศครีมที่ละลายเนี่ยไปแช่ตู้เย็นหรือแช่ช่องฟรีซแล้วนั้น มันก็จะทำให้ไอศครีมกลับมาแข็งตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วเด็กๆ ก็จะทานไอศครีมแท่งได้อย่างอร่อยอร่อยใช่ไหมคะ ตามที่ว่าไอศกรีมที่ละลายเป็นของเหลว เมื่อถูกแช่เย็นจะกลับมาเป็นไอศครีมสถานะของแข็งอีกเหมือนเดิม ถูกต้องไหมคะเด็กๆ ตามที่คุกกี้ได้ขึ้นข้อความไว้ด้านบน ดังนั้นไอศครีมนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สามารถผันกลับได้นั่นเองค่ะ เพราะว่าตอนแรก มันถูกวางทิ้งไว้แล้วละลายใช่ไหมคะ เมื่อเรานำกลับไปแช่เย็น มันก็กลับมาเป็นไอศครีมอีกเหมือนเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่มีการเปลี่ยนไปเป็นสารใหม่นั่นเองค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ หมายถึงสารเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วสามารถกลับมาเป็นสารเดิมได้ ตัวอย่างนะคะ เนย เมื่อเกิดการหลอมเหลวแล้ว หลังจากนั้นเมื่อเราทิ้งไว้สักครู่นะคะ หรือนำไปแช่เย็นเนี่ย เขาก็จะกลับมาเป็นเนยอีกครั้งนะคะ ต่อให้เขาละลายแล้วเนี่ย เขาก็ยังกลายเป็นเนยอยู่เช่นเดิม อีกตัวอย่างนะคะ น้ำแข็ง เมื่อเกิดการหลอมเหลว กลายเป็นของเหลวไปแล้ว เขาก็จะกลับมาเป็นน้ำแข็งอีกครั้งเมื่อเรานำไปแช่เย็นถูกต้องไหมคะ เห็นไหมคะว่าสารสองอย่างนี้ เมื่อเกิดการหลอมเหลวแล้วก็จะกลับมาเป็นสารตัวเดิมได้เหมือนเดิมค่ะ ตัวอย่างอื่นๆนะคะ ก็อาทิเช่น ไอน้ำ ช็อกโกแลต เป็นต้นค่ะ ถัดมานะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ หมายถึง เมื่อสารเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว ไม่สามารถเปลี่ยนมาเป็นสารเดิมได้ค่ะ อย่างเช่น ท่อนไม้ ครูกี้เนี่ยนำท่อนไม้ไปเผาไฟใช่ไหมคะ สุดท้ายแล้วเขาก็จะกลายเป็นถ่าน สามารถกลับมาเป็นท่อนไม้เหมือนเดิมได้ไหมคะ ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็นถ่านแล้วเราก็เอาไปใช้ประโยชน์อื่นๆอีกต่อไปค่ะ ถัดมานะคะ แท่งเหล็ก เมื่อแท่งเหล็กเนี่ยโดนอะไรเอ่ย เมื่อเหล็กนะคะทำปฏิกิริยาระหว่างออกซิเจนและธาตุเหล็ก ก็จะเกิดเป็นร่องรอยของการผุกร่อนหรือเกิดเป็นสนิมนั่นเองค่ะ ตัวอย่างอื่นๆนะคะ อาทิเช่น การเผาไหม้ของกระดาษ หรือ การทอดไข่เป็นต้นนะคะ เพราะว่าไข่เนี่ยหลังจากที่เราทอดไปแล้วเราไม่สามารถที่จะนำกลับมาเป็นไข่ที่เป็นฟองเหมือนเดิมได้ถูกต้องไหมคะละค่ะครูกี้ก็ยกตัวอย่างสารทั้งสองแบบแล้ว ดังนั้นไปสู่กิจกรรมวิทยาศาสตร์กันเลยค่ะ กิจกรรมวิทยาศาสตร์ เรื่องการเปลี่ยนแปลงของสารนะคะคำชี้แจงให้นักเรียนจำแนกการเปลี่ยนของสารที่ผันกลับได้และผันกลับไม่ได้อย่างน้อย 5 ข้อ ก็คือข้อ ประเภทที่1นะคะการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ และการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ นักเรียนลองวิเคราะห์สิคะว่า จากที่ได้เรียนมานั้นครูกี้ก็เอ่ยถึงหลายครั้งเหมือนกันนะคะ ในตัวอย่างเด็กๆลองคิดดูซิว่า การผันกลับได้ของสารและผันกลับไม่ได้ของสารเนี่ย มีอะไรบ้างยกตัวอย่างมานะคะ งานชิ้นนี้นะคะทำลงในสมุด วิทยาศาสตร์ชั้นป.5 นะคะ เขียนตัวบรรจง ลายมือสวยงามนะคะ แล้วก็ หากทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆ ถ่ายส่งลงไลน์ผู้ปกครองพร้อมเขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ท้ายคลิปจริงๆแล้วครูกี้มี ข้อคิดดีๆนะคะ จากพระพยอมกัลยาโนมาให้เด็กๆด้วยกันค่ะ ขั้วของความชั่วอยู่ที่ความเห็นแก่ตัว ขั้วของความดีอยู่ที่ความเสียสละค่ะ ฝากไว้ให้เด็กๆนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
They say you too tired, though, but I think that I love you. Mama a party girl, she just
กดติดตามเพื่อดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ